Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Aile Strike Gundam เออห้าดาวนะครับผมอ่ะก็เป็น mobile suit สายแปลงร่างนะครับผม ซึ่งอันนี้เขาจะมีความพิเศษนิดนึงนะเออเพราะผมแง้มๆไปดูมาแล้วนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราไป ดูในร่างแรกกันก่อนเลยนะครับผม เริ่มจากอ่า Aile Strike Gundam ตัวนี้นะครับผมเป็น mobile suit ประเภทโจมตีนะครับนี่นะโจมตีตัวแดงเถือกเลยนะครับผมที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับเป็นสายโจมตีที่ยืนอยู่แนวหน้านะแล้วก็ความถนัดภูมิประเทศนะครับผมก็คือบนอวกาศเนี่ย ได้รับโบนัสนะครับแล้วก็พื้นดินก็ได้รับโบนัส status ด้วยนะครับผมส่วนน้ำเนี่ยก็สามารถลงได้นะไม่สูญเสียค่า status นะครับเอาละเราไปดูค่า status กันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมมาเรามาดูกันนะว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ อ่า เอช พี นะครับผมจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับผมโจมตี beam นะ สองพัน นะครับโจมตีวัตถุ เก้าร้อย ป้องกัน beam นะครับ หนึ่งพัน แล้วก็ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม damage critical อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ อ่าค่าความแม่นยำ สี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับอัตราการหลบหลีก สี่ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ค่าความว่องไว สี่ร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม อ่าฟื้นฟู อี เอ็น นะครับผมจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็อย่างที่เราคาดหวังกันนะครับผมว่า Aile Strike เนี่ยมันเป็นประเภทโจมตีใช่ไหมแล้ว damage นะครับผมจะเห็นว่าโจมตี beam เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน กันเลยทีเดียวนะครับ อืมสมน้ำสมเนื้อนะที่เป็น mobile suit ห้าดาวนะครับผม damage อยู่ที่ สองพัน เลยนะแต่ว่า อ่ามันต้องแลกนะครับผมแลกกับการที่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะเออค่าป้องกันนะครับทั้งสองค่าเนี่ยบางมากๆนะครับ บอกเลยว่าอืมตัวนี้ต้องหา mobile suit ที่ คอยคุ้มกะลาหัวให้เขาสักหน่อยนะเออไม่งั้นเขาอาจจะปลิวไปก่อนก็เป็นได้นะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาดูถึง skill ในร่างแรกกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะเริ่มจาก skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ skill ธรรมดาที่หนึ่งนะชื่อว่า Friendship Armor and All Strike นะครับขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสง beam นะครับก็จะเพิ่มให้แต่ตัวเองเท่านั้นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเสร็จแล้วก็จะมอบสามสถานะให้กับตัวเองด้วยนะครับก็คือป้องกันอ่าเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแล้วก็ป้องกันมึนงงด้วยนะและป้องกันใช้ skill ไม่ได้นั่นเองนะเป็นระยะเวลาหกสิบวิด้วยกันนะบอกได้เลยว่านานนะครับผมนานมากเออ มาต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สองนะ ชื่อว่า Beam Saber นะครับเออแบบ chain ด้วยนะรูปนี้นะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับผมลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ เป็นการโจมตีเจาะเกราะนั่นเองนะ แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมมีการโจมตีแบบ chain ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam นะครับ ก็จะถูกลดไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมตัวเองเนี่ยจะติดสถานะป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับ ก็จะติดให้อยู่ที่ สิบสอง วิด้วยกัน ต่อมานะครับผมอ่า skill ธรรมดาที่สามนะ ชื่อว่า ห้าสิบเจ็ด มอมอ High Energy Beam Rifle นะครับผมก็จะเป็นปืนลำแสง beam ประจำตัวของ All Strike นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับผม โจมตีเดี่ยวแนวหน้าลำแสง beam นะครับ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะ แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โจมตีแบบ chain ความแรงก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ อ่า แล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผม ก็คือ อ่า ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผม ก็จะยิงแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ตามที่เขาเขียนก็คือไล่ตาม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ความหมายเดียวกันนะ เออ ไล่โจมตีซ้ำกับไล่ตามนะครับผม ความหมายเดียวกันนะครับ ก็จะแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับผม อ่า มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะติดสถานะดาว ค่าป้องกันลำแสง beam แบบ chain นะครับผม อ่า ค่าตั้งต้นก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มให้ เจ็ด หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยนั่นเองนะครับผม ตัวเองนะครับผมจะ buff ติดสถานะเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam ให้ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่สี่นะครับ ชื่อว่าแปลงร่างโจมตีนะครับ แบบ Launcher Strike นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการถอดอ่า backpack ด้านหลังนะครับผม เปลี่ยนเป็น Launcher นั่นเองนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับผม ลำแสง beam โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับผม ความแรงก็เหมือนเดิมนะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ อ่า เพิ่มความรุนแรงต่อประเภทป้องกันด้วยนะครับผม อ่า ถ้าหากว่าเป้าหมายนะครับผมเป็นประเภทป้องกันนะครับ เมื่อโดนยิงเข้าไปนะ จะโดนแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ ที่เขาเขียนไว้ว่าอัตราการเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับผม เออ ตัวเดียวกันนะ ต่อมานะครับผม ตัวเองเนี่ยจะอัพพลังโจมตีลำแสง beam แบบ chain ด้วยนะ เออ ก็จะอัพให้อยู่ที่ อ่า หนึ่งพัน หน่วยนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มอีก อ่า สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับผมเอออัตราในการฟื้นฟูก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คิดว่าน่าจะฟื้นฟูให้ทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงท่าไม่ตายกันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับผมท่าไม่ตายเนี่ยชื่อว่าอ่าแปลงร่างโจมตี Sword Strike นะครับผมอันนี้ก็จะเปลี่ยนโหมด backpack ด้านหลังนะเออกลายเป็นซอสนั่นเองนะเออโหมดดาบนะครับโจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับผมลำแสง beam ติดชะงักด้วยแล้วก็โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแบบ chain นะครับรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับคือความแรงก็ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็มีการโจมตีตรงตัวนะครับเอ่อไม่สนใจตัวตายตัวแทนแล้วก็ไม่สนใจ parry นะ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทป้องกันนะครับถ้าหากว่าเป้าหมายเป็นประเภทป้องกันก็จะโดนแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะก็คือไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับผมอันนี้ก็จะโดนขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะเออถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นประเภทป้องกันแล้วก็ติดสถานะป้องกันสภาวะผิดปกติด้วยนะครับรวมๆไปแล้วก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออให้เข้าใจกันตรงนี้นะอ่ะต่อมานะครับผมก็จะมีโอกาสอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสงบีมนะครับจะลดไปที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็มีการติดสถานะอีกก็คือจะมีโอกาสนะครับอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดค่าดาวค่าป้องกันลำแสงบีมแบบ chain นะครับก็จะโดนไปอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะตามด้วย สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยกันนะ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยนั่นเองนะอันนี้แค่เป้าหมายเดียวนะครับผมโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมานะครับตัวเองจะติดสถานะอัพพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain นะครับเอออันนี้จะให้กับตัวเองอัพสถานะพลังโจมตีแบบ chain นะเออ ก็ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มให้ สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือฟื้นฟู เอช พี ให้ด้วยจะฟื้นฟู เอช พี เนี่ยจะฟื้นฟูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม โอเคเนาะอ่ะต่อมานะครับเราก็จะมาดูอ่าร่างที่สองกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมร่างที่สองเนี่ยชื่อว่าอ่า Strike Gundam ไอ ดับเบิลยู เอส พี นะครับอ่าชื่อย่อนี้ผมจำไม่ค่อยได้นะถ้าหากว่าใครจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยเอาละเรามาดูกันนะก็จะเป็นอ่าประเภทโจมตีเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยืนอยู่แนวหน้านะเออภูมิประเทศก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยโอเคเราไปดูค่า status กันครับ ค่า status ของ Aile Strike ร่างสองนะครับผมอ่ะ เอช พี จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับผมอ่าโจมตี beam เก้าร้อย นะครับ โจมตีวัตถุ สองพัน นะ ป้องกัน beam นะครับ หนึ่งพัน ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ critical damage อยู่ที่ เก้าสิบสอง เหมือนเดิมนะ อ่าค่าความแม่นยำ สี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ อัตราการหลบหลีก สี่ร้อยสี่สิบ ค่าความว่องไว สี่ร้อยห้าสิบสี่ ฟื้นฟู อี เอ็น นะครับผมจะอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะเอ่อจากค่า status ในร่างที่สองนะครับ จะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะ เออ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยก็คือมันเปลี่ยนจากอ่าร่างแรกเนี่ยเป็นการโจมตีแบบ beam นะครับ ร่างสองก็จะเปลี่ยนมาเป็นสายวัตถุแล้วนะครับ เออแต่ว่า damage ยัง สองพัน เหมือนเดิม แล้วก็เรื่องของอ่าค่าป้องกันอ่าแล้วก็สาม status เออแม่นยำหลบหลีกว่องไวนี่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆนั่นเอง เอาละเรามาดูอ่า skill กันนะว่าในร่างสองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ วิธีในการเปลี่ยนร่างสองนะครับผมก็คืออ่าสายป้องกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเองหรือว่าฝั่งตรงข้ามนะ ถ้าหากว่าถูกทำลายนะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นร่างที่สองทันที อันนี้คือเหตุผลนะเออว่าทำไมร่างแรกเนี่ย เขาเล็งตัวป้องกันนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าอ่าทาง Strike เนี่ยจัดการสายป้องกันได้นะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นร่างสองทันทีนะ แล้วก็จะกลายเป็นโจมตีสายวัตถุทันที โอเค เรามาดูกันนะครับอ่า skill ธรรมดาที่หนึ่งในร่างที่สอง ชื่อว่า Face Chip Armor and ไอ ดับเบิลยู เอส พี นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองนะครับผมจะเพิ่มความว่องไว เพิ่มอัตราการหลบหลีก แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุวัตถุ อันนี้จะเพิ่มให้อย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ติดสถานะ barrier คุ้มครองด้วยนะครับ เอช พี barrier เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ damage ที่จะเข้าก็คือ สองพัน นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูอ่า skill ธรรมดาที่สองกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ชื่อว่า สามสิบ มม หก Barrel Gatling Machine Gun นะครับ ก็เป็นการยิงปืน Machine Gun ที่ติดอยู่ที่โล่ใช่ไหมอันนี้นะครับผมอ่าเขาเปลี่ยนจาก beam มาเป็นวัตถุแล้วนะเออในร่างที่สองนะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับผมธาตุวัตถุโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีแบบ chain ด้วยนะครับ ความแรงคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม อ่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับก็จะลดไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วนะครับผมตัวเองเนี่ยจะติดสถานะป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับก็จะติดไว้ที่ สิบสอง วินั่นเอง ต่อมานะครับ skill ธรรมดาที่สามนะชื่อว่า เก้าจุดหนึ่ง ม นะครับเออ ก็คือ เก้าจุดหนึ่ง เมตรนะ Anti Ship Sword นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชื่อดาบของเขานะ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับผมธาตุวัตถุโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain ความแรงคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ อ่าอันนี้มีการเพิ่มสถานะเข้ามาใหม่แล้วนะเออเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทรอบด้านนะครับผมถ้าหากว่าเป้าหมายนะครับผมเป็นสายรอบด้านนะเออจะโดนแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าอันนี้ ชัดเจนนะครับผมเออโดนแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมานะครับผม ดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับมีโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะติดดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผม ก็ จะโดนไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็จะลดลงไปอีก เจ็ด หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ตัวเองนะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุนะอันนี้จะเพิ่มให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะครับผม skill ต่อมาชื่อว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ มม ไลกันนะครับผมเอออันนี้ก็เป็นการยิงปืนใหญ่ที่ติดอยู่ไหล่ทั้งสองข้างนะครับผมอ่ะมาดูกันนะว่าเป็นยังไง โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับธาตุวัตถุ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโจมตีแบบ chain ความแรงคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะครับไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับผมถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสถานะป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับจะโดนแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวเองจะอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับอันนี้ ก็จะอัพให้กับตัวเองอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มให้อีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยนะครับ อ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นฟื้นฟู เอช พี นะฟื้นฟู เอช พี เนี่ยก็จะฟื้นให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเออบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อมานะครับผม skill ถ้าไม่ตายนะชื่อว่ากระหน่ำยิงกวาดนะครับผมเออไม่ได้กระหน่ำยิงอย่างเดียวนะยิงกวาดด้วยนะครับก็คือจัดเต็มทุกกระบอกนะอ่ะมาดูกันนะครับผมโจมตีเดี่ยวแนวหน้าธาตุวัตถุชะงักโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับความแรงคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะ อ่าโจมตีตรงตัวด้วยนะครับผมไม่สนใจตัวตายตัวแทนไม่สนใจ parry นะครับเพิ่มความรุนแรงต่อประเภทสายรอบด้านนะครับอันนี้จะโดนแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำ อ่าป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับก็จะโดนขึ้นมาอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะ ลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ อันนี้มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการติดนะครับผม แล้วก็จะลดไปอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับผม มีโอกาสติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ที่จะดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ก็จะลดไปที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับผม แล้วก็จะลดต่อไปอีก สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ ล้างกำแพงเหล็กนะ เออ ตัวเองนะครับผมจะติดสถานะ พลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ เออ อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain อันนี้ก็จะอัพให้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มให้อีก สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการฟื้นฟู เอช พี นะครับผม อันนี้จะฟื้นฟูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ทีนี้เรามาพูดถึงอ่า skill กันนะครับผมว่า Strike Gundam ทั้งร่างที่หนึ่งแล้วก็ร่างที่สองเนี่ยเอ่อเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมร่างแรกนะครับเขาจะใช้ beam ในการโจมตีเป็นหลักนะครับผมส่วนร่างที่สองเนี่ยจะใช้วัตถุในการโจมตีเป็นหลักนะเอออันนี้ก็โชคดีไปนะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถใส่ part เสริมทั้งร่างที่หนึ่งร่างที่สองเนี่ยแยกกันได้นะครับผมรวมถึงนักบินเสริมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะอ่า อ่าในร่างแรกนะครับผมเขาจะเน้นโจมตีแนวหน้านะครับหน้าสุดเลยเป็นหลักนะเอ่อถ้าหากว่า อ่าหุ่นฝั่งตรงข้ามนะครับผมแนวหน้าหน้าสุดเนี่ยมันก็มักจะเป็นสายป้องกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายหรือว่า skill ของเขาเนี่ยก็จะเน้นไปโจมตีสายป้องกันโดนแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเออ ก็ชัดเจนนะว่าร่างแรกเนี่ยเป้าหมายก็คือพยายามทำให้อ่าประเภทป้องกันนะครับผมของฝั่งตรงข้ามถูกทำลายนั่นเองนะเพื่อที่จะนำไปสู่ในร่างที่สองนะครับบอกได้เลยว่าร่างแรกเนี่ยเอ่อ skill ธรรมดานะครับผมไม่จำเป็นต้องไปสนใจกับมันก็ได้นะเออ เราพยายามที่จะทำให้ All Strike เนี่ยสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ต่อเนื่องไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจ skill ธรรมดาก็ได้นะครับผมเออเพื่อที่จะนำไปสู่ร่างสองนั่นเองนะแล้วก็ skill ธรรมดาทั้งสาม skill นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะไปรวมกันที่ท่าไม้ตายอยู่แล้วนะเรื่องของสถานะนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ต้องเสียดายนะใช้ท่าไม้ตายให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับ All Strike นะฮะต่อมานะครับผมในร่างที่สองนะครับผมอันนี้ก็จะเอ่อเน้นไปในสายประเภทรอบด้านนะครับผมเออไม่เหมือนกับสายป้องกันแล้วนะก็ คงจะมีเหตุผลก็คือว่า อ่าในเมื่อร่างแรกนะครับร่างแรกก็จะเป็น All Strike ใช่ไหมเออเขาได้ทำลายสายป้องกันไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่าไล่ตามป้องกันอีกอะไรแบบนี้นะครับผมทีนี้พอเปลี่ยนร่างมาก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าจะเป็นสายวัตถุนะซึ่ง skill ธรรมดาของร่างที่สองเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเออสนใจถ้าไม่ตาย ได้เหมือนกันเลยนะเออเพราะว่าอ่าสถานะทุกอย่างเนี่ยมันจะไปรวมอยู่ที่ท่าไม่ตายอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องสนใจ skill ธรรมดานะพยายามทำให้ Strike Gundam ในร่างที่สองเนี่ย ติดสถานะใช้ท่าไม่ตายได้ตลอดได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะดีมากๆนะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นนะครับผมว่าเอ่อไม่ต้องไปสนใจนะครับผมทำให้มันใช้ท่าไม่ตายได้แบบรัวๆเลยจะดีมากๆนะครับเออสำหรับตัวนี้นะโอเคนะครับผมถ้าหากว่าใครกดได้นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้นะเป็นอ่า สายแปลงร่างที่คิดว่าจี๊ดแล้วแหละเออสำหรับอ่าปัจจุบันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะอ่า เดี๋ยวเอางี้ไหมเดี๋ยวผมลองกดสักสักร้อยหนึ่งดีไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมเออมันมันก็น่ากดนะอ่า โอเคนะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ